โอ้นี่วัด ไขเข้าไปปุ๊บมันวัดเลยนะเหลือแค่19นะครับตอนนี้ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไปไหนมาบ้างวันนี้ผมมีของที่เพิ่งซื้อมาใหม่ <laughs> แล้วก็อยากจะมานำเสนอนะครับก็คือเครื่องเติมลมแบบพกพานะของมี่นะครับเนื่องจากผมเนี่ยเป็นคนที่นานๆขับรถทีหนึ่งนะครับ จอดรถทิ้งไว้เป็นเดือนเป็น2เดือน3เดือนถึงจะได้ขับรถยนต์นะถึงจะได้ขับสักทีหนึ่งนะครับทุกครั้งที่จะขับรถก็จะต้อง ขับไปปั๊มก่อนเลยไปเติมลมยางก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะมันก็ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่ ถ้ามีเครื่องเติมลมไว้ที่บ้านมันก็จะง่ายกว่านะปลอดภัยกว่าด้วยขับรถลมยางเต็มๆออกจากบ้านไปเลยเลยซื้อเครื่องเติมลมตัวนี้มานะจริงๆเครื่องเติมลมมันมีอยู่เยอะมากมีตัวใหญ่มีราคาถูกมีอะไรแบบเยอะแยะหลายอย่างหลายชนิด แต่ว่าที่เลือกตัวนี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นแบบพกพาแล้วก็มีแบตในตัวนะครับเผื่อจะเอาไปใช้กับมอเตอร์ไซค์จะได้ไม่ต้อง วุ่นวายนะมันจะมีเครื่องเติมลมแบบที่เสียบ อะไรอะช่องจุดบุหรี่นะครับอันนั้นจะราคาถูกกว่าแล้วก็ ข้อเสียมันคือมันเครื่องใหญ่กว่ามันพกพาลำบากนะครับถ้าผมจะไปใช้กับมอเตอร์ไซค์ผมมันไม่มีที่จุดบุหรี่ให้เสียบนึกออกไหมเพราะฉะนั้นซื้อเป็นแบบนี้มันก็จะง่ายกว่า ก็เลยตัดสินใจครับตัวนี้1,000ประมาณ1,000อ่ะก็ซื้อไปนะ เครื่องเติมลมของมี่ตัวนี้เนี่ยทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วด้านล่างนะครับสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้อยู่ในคอมเมนต์แรกปักหมุดเอาไว้แล้วใครสนใจก็สั่งได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานลองดูวัสดุลองดูน้ำหนักเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแล้วก็ใช้งานจริงให้ดูด้วย ไปดูเลยครับ เรามาลองดูตัวเครื่องกันนะครับว่าซื้อมาแล้วเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะเขาก็จะมาในกล่องหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยมีตัวเครื่องและยังมี ให้ ถุงมาสำหรับใส่เครื่องนะครับแล้วก็คู่มือแล้วก็ตัวนี้ คือ จะเป็นเข็มสำหรับเติมลมลูกบอลนะครับ เราก็จะไข เข้าไปกับตัวอันเนี้ยเนี่ย สายตัวนี้นะครับ ไขอันนี้เข้าไปปุ๊บแล้วก็ตัวปลายเนี่ยก็จะไป เติมลมลูกบอลเสียบเข้าไปอ่ะผมชอบถุงผ้าเขานะเขาให้มาเนี่ยน่าจะได้ใช้งานเลยแหละ เดี๋ยวมาดูเรื่องของมิติแล้วก็น้ำหนักของเครื่องกันบ้างนะครับ น้ำหนักก่อนเลยแล้วกันนะ น้ำหนักอยู่ที่483 กรัมนะครับ483 กรัม ไดมิเตอร์มีเขาเรียกอะไรเดี๋ยววัดแต่ละอย่างเลยแล้วกันนะ ความกว้าง ความกว้างประมาณ7เซนติเมตรนะครับโดยประมาณนะความหนา4เซนครึ่งนะครับ 4.5 เซนนะครับความสูงอยู่ที่12เซนครึ่งนะครับถ้าวัดถึงนี่นะ แต่ถ้าวัดไปถึงตรงนี้ตรงสายเติมลมนี่จะได้ประมาณ18เซนนิดๆถ้าเทียบความขนาดกับ มือถือนะครับ เนี่ยจะเห็นว่ามือถือบังมิดนะมือถือประมาณ6นิ้วนิดๆนะครับตัวนี้ประมาณ5นิ้วครึ่งนะครับแต่ว่าเรื่องของความหนามันหนากว่ามือถือเยอะอยู่แล้วนะเนี่ยดูดิ หนากว่ามือถือตึบๆเลยนะเนี่ย ดูกันใกล้ๆดูวัสดุกันว่าตัวเครื่องเติมลมของมี่เนี่ย วัสดุเขาเป็นยังไง วัสดุเป็นพลาสติกที่สวยมากนะผมว่ามันแจ่มเลย ผิวสัมผัสดีมากนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นยาง ปุ่มตรงนี้เป็นยาง ปุ่มกดนะไม่ได้เอาไว้หมุนนะครับหน้าตาสวยเลยปุ่มตรงกลางเอาไว้กดเติมลม นะครับปุ่มข้างๆเอาไว้เลือกฟังก์ชันต่างๆนะ ข้างล่างมี รูสำหรับเสียบชาร์จนะครับก็จะมี นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ เอาไว้เสียบ USB Type C นะครับเอานิ้ว ต้องมีเล็บอะ ใช้เล็บจิกเปิดขึ้นมาเสียบ USB Type C เพื่อ ชาร์จเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็มีไฟแสดงสถานะการชาร์จนะเสียบปุ๊บไฟตรงนี้จะติดนะครับ แล้วก็ข้างบนจะมีไฟ1ดวง นะ วิธีการเปิดเครื่องนะครับ ก็คือดึงสายตัวนี้ออก มันก็จะติดอัตโนมัติ หน้าจอจะติดขึ้นมานะครับ เสร็จแล้ว มีปุ่มขวามือนี่จะเป็นปุ่มเลือกโหมดนะกดไปปุ๊บ มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาทางด้านซ้ายนะว่าอยู่โหมดอะไรนะครับอันนี้เป็นรูปจักรยานนะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ ด้านขวาจะเป็นแสดงหน่วยนะครับ ตรงกลางจะเป็นตัวเลขแสดงความดันนะครับ กดเปลี่ยนไปอันนี้เป็นรถยนต์ 2.5 บาร์นะครับอันนี้เป็นลูกบอลนะครับประมาณ 8 psi นะครับ แล้วก็กดอีกทีอันนี้เป็นแบบกำหนดเองนะครับ 35 psi นะครับเราสามารถที่จะบวกเพิ่มขึ้น หรือลดลงได้นะครับกดบวกกดลบได้ เครื่องนี้นะครับสามารถที่จะ ตั้งค่าสูงสุดได้ถึง 150 psi นะครับก็คือกดบวกไปอย่างเงี้ย สูงสุดแล้วเนี่ย ได้ถึง 150 psi เลยนะ ผมเพิ่งมารู้ทีหลังนะครับว่าไอ้100กว่าเนี่ยเขาเอาไว้เติม จักรยานเสือหมอบนะ <laughs> ผมเพิ่งรู้นะครับ ผม ไม่รู้มาก่อนว่าเขาใช้เยอะขนาดนั้นนะผมนึกว่าใช้แต่อะไรนะรถบรรทุกนะครับ <laughs> ร้อยขึ้นนี่น่าจะเป็นยางรถบรรทุกอะไรแบบนี้ จริงๆไม่ใช่นะครับเสือหมอบเนี่ย 100 กว่า PSI เลยนะ ปุ่มซ้ายมือคืออะไร ซ้ายมือคือเปิดไฟครับไฟด้านบนตัวนี้นะครับ ก็เอาไว้สำหรับที่จะใส่ตัวจุกลมยางเนี่ยตอนกลางคืนนะครับเราก็จะเปิดไฟตรงนี้ช่วยได้มันจะง่ายกว่าเวลาเราเลือกแล้วสมมุติเราเลือก เติมลมเรียบร้อยเราเลือก 35 PSI เราเอาจุกนี้เสียบใส่กับยางแล้วเราก็กดปุ่มตรงกลางมันจะเป็นการ เริ่มทำงานนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันนะมันจะดังนิดหน่อยนะครับ กดปุ๊บ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ วิธีการปิดเครื่องนะครับ ก็คือ <laughs> กดปุ่มนี้นั่นแหละจากเมื่อกี้นะแล้วก็เสียบอันนี้กลับเข้าไปมันก็จะปิดทุกอย่างหน้าจอจะปิด เรียบร้อย เดี๋ยวเราลองไปใช้งานจริงกันดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ มาครับเดี๋ยวลอง เติมลม ลองใช้งานดูนะครับลองเติมลมเจ้า Vios ของผมนะ ก่อนอื่นก็4ล้อเลยจะไหวไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ก็ลองดูแล้วกันนะเปิด จุกเติมลม วางไว้ ดึงออกมา เลือกก่อนนะ35 PSI นี่ผมว่าอาจจะ เยอะไปปกติผมเติม ที่ประมาณ 30 31 นะครับลองดูเติม 31 แล้วกัน ไขเข้าไปนะครับ ไขเข้าไป โอ้นี่วัด ไขเข้าไปปุ๊บมันวัดเลยนะเหลือแค่19นะครับตอนนี้อยู่ที่19นะ อ่ะ เดี๋ยวลองกดเติมดูกดเติม ตรงนี้ขออนุญาตเร่งความเร็วแล้วก็สรุปให้ฟังนะครับมันใช้เวลาประมาณ15วินาทีต่อ1 PSI นะหมายความว่าถ้าจะเติม10 PSI เราต้องมี150วินาทีอันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของล้อของยางด้วยนะครับ เรียบร้อย30 PSI แล้วมันก็จะหยุดให้เองนะครับ ผมก็ถอด รู้สึกถึงความร้อนนะของตัวสายนะครับตัวนี้ร้อนเลยนะ ร้อนเลยนะเนี่ย ตัวเครื่องไม่ร้อนนะครับแต่สายร้อนนะ เสร็จแล้ว1ล้อ ใส่กลับเข้าไป เติมลมล้อแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็มาเติมอีก3ล้อที่เหลือนะซึ่ง <laughs> แปลกมากตรงความดันอีก3ล้อที่เหลือเนี่ยมันไม่ได้น้อยเหมือนล้อแรกที่เติมนะครับอันนี้27 PSI นะก็ใช้เวลาเติมแป๊บเดียวครับก็เต็มเป็น30นอกจากนี้ก็ลองเอาไปเติม Zoomer X ลองเอาไปเติมมอเตอร์ไซค์ดู ใช้เวลาต่อ 1 ล้อเนี่ยน้อยมากนะครับ เพราะว่าล้อมันเล็กกว่านะ1 PSI ใช้แค่ 5 วินาทีโดยประมาณนะครับ ก็แปลว่ามันขึ้นอยู่กับขนาดยางขนาดล้อของคุณด้วยว่าถ้าล้อมันใหญ่มากเนี่ยอาจจะใช้เวลาในการปั๊ม ต่อ 1 PSI ก็จะนานขึ้นไปแบบนั้นนะฮะ จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ เจ้าเครื่องนี่ถ้าแบตเต็มนะสามารถเติมลมยางรถยนต์แบบนี้แบบ Vios เนี่ย ได้ 5 เส้นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นจักรยานเนี่ย ได้ 8 เส้น ถ้าเป็น ลูกบอลได้ประมาณ 7 ลูกนะครับ ก็อันนี้คือข้อมูลที่เขาเขียนไว้ในเว็บของคนขายนะ ผมก็ไม่ได้ลองนะครับ เพราะว่าก็มีล้อรถไม่ถึง <laughs> ขี้เกียจจะมาปล่อยลมยางออกหมดแล้วมานั่งเติมใหม่อะไรแบบนี้นะฮะ แต่เท่าที่ลองใช้งานดูก็ใช้ได้ครับ เป็นที่น่าพึงพอใจนะ แบบที่เห็นในคลิปนี่แหละครับ จากการทดลองใช้นะครับ <laughs> ค่อนข้างที่จะชอบเลยนะสำหรับเจ้าตัวเติมลมของมี่นะ มัน สะดวกดี อาจจะไม่เร็วเท่าเติมลมด้วย ปั๊มลมใหญ่ๆ เหมือนตามปั๊มตามอะไรแบบนี้นะ ที่มันกดปุ๊บ แล้วมันแป๊บเดียวมันขึ้นถึง 30 psi 32 psi เลยในไม่กี่วินาทีนะครับ แต่ว่า ก็ ดี <laughs> ก็ดี จัดว่าดีมากเลย ประทับใจแล้วก็ชอบมากๆนะครับ ใครอยากได้ก็กดซื้อได้นะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วนะครับ ใครอยากได้ก็ลองตามเข้าไปในลิงก์ดู ราคาประมาณ 1,000 บาท ตอนแรกที่ผมเห็นน่ะมันอยู่ประมาณ 1,700 นะครับ แล้วราคามันก็ลงเรื่อยๆตามกลไกตลาดนะ ยิ่งนานมันก็ถูกลงนะครับ ของใหม่มันก็แพงเป็นธรรมดา อนาคตมันอาจจะลงกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าอยากได้วันนี้ก็ต้องซื้อวันนี้แหละ <laughs> โอเคครับผม ประมาณนี้สำหรับเรื่องราวของอุปกรณ์เติมลมมี่นะ ถ้ามีอะไรน่าสนใจอีก ผมจะ เอามานำเสนอกันอีกแบบนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตาม YouTube Channel ไปไหนมาบ้าง แล้วก็ Facebook Fanpage ไปไหนมาบ้างเอาไว้ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ